อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็เอ่อถึงแล้วนะถึงเอ่ออุบล อุบลราชธานีนะถึงเรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่สิบห้านะฮะ วันที่สิบห้านะครับ ก็เมื่อเช้าทางคลิปไปดูแล้วที่เดินทางอยู่นะก็ถึงเรียบร้อยแล้ว อ่าที่อุบลอำเภอเขมราชนะอำเภอเขมราชอยู่ในตัวเมืองเขมราชเลยนะก็ไปอีกนิดอีกประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงน้ำโขงแล้วนะก็เดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนแถวริมโขงนะนอนนอนแถวริมโขงเลยนะครับ ก็ถึงแล้วก็นี่หัวเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนี่นะ อยู่เอ่อหลังผมนี่ หนึ่งชุดนะ มีหัวเขียวเดี๋ยวจะทำสองชุดนะทำสองชุด อันนี้ก็เป็นหัวเขียวติดเครื่อง อี สิบสาม ซี มานะ อี สิบสาม ซี ก็นี่หนึ่งหัวหนึ่งชุดนะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อไปดูชุดหนึ่ง นะ ไปดูกันเลยปะ นี่นะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะสีขาว นี่เลย สีขาวนะครับ ก็สองชุดมารอบนี้สองชุดเลยทีเดียวนะ ทีเดียวสองชุดเลย นี่นะ อ่าเดี๋ยวพาดูหัวเอ่อ แนวรวมเต็มๆเลยไปดูพร้อมกันไป อ่านี่นะ ถึงเรียบร้อยนะที่อุบลนะอำเภอเขมราชนะ อ่าอยู่ติดกับน้ำโขงนะอยู่ในตัวเมืองเขมราชเลยนะ ไปประมาณอีกกิโลหนึ่งก็น้ำโขงแล้วนะครับ ก็ถึงที่หมายแล้ว ที่ว่าจะมาอุบลนะฮะ เอฟ ซี มีเข้ามาเที่ยวเล่นได้นะ เอ่อ อยู่ที่โรงโม่หินนะสมอภิรสนะ สมอภิรสนะฮะ ก็เข้ามาได้อยู่นะเข้ามาได้อยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะโรงโม่หินก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาทำอ่านี่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวเขียวอีกชุดหนึ่งนะ มาหัวเครื่องเกียร์นะพร้อมกันเลยนะติดชุดมาอย่างนี้เลยชุดตัดหลังนะครับชุดตัดหลังก็คือ หัวเครื่องเกียร์ที่เขาตัด อ่าคัสซีมาแบบนี้นะ ที่เขาตัดคัสซีมาแบบนี้นะ นี่ก็เป็นสีเขียวนะฮะ นี่เลย มาแบบนี้เลย นี่นะครับ มาเดี๋ยวทำสองชุดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเออไปดูคัสซีกันนะ ว่า เป็นยังไงเดี๋ยวพาเดินดูคัสซีนะครับ อ่านี่นะฮะอันนี้คือคัสซี ที่จะใส่นะตัวนี้นะ นี่ทางอ่าทางบริษัทแกก็ เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วคัสซีนะ อันนี้ก็จะเดินเป็นเบรกแห้งหมดนะครับคัสซีตัวนี้น่าจะเป็นฮีโน่สามใบปัด เป็นเอ่อ เอฟ เอส นะ เป็นฮีโน่สามใบปัดเป็นช่วงเอ่อ หัวลากนะหัวลาก ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นของซีรีส์เลยนะ เปลี่ยนเป็นเอ่อซีรีส์เลยนะครับ นี่นะ พ่นสีเขียวไว้เลยเขียวเหนียวซับอีกแล้วหรือเปล่า นี่นะฮะอันนี้ก็จะใส่หัวสีเขียว คือหัวนี้นะ อ่าสีเขียวนะครับ ก็วันนี้เพิ่งถึงมันมาเลยป่ะเป็นเวลากี่โมงดูสิ ประมาณบ่ายสองนะ บ่ายสอง อันนี้ อ่าใส่หัวเขียว ถามว่าถ่างคัสซีไหมถ่างนะครับคัสซีไม่ได้ประมาณเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดนะ นี่นะ ประมาณเก้า เก้าสิบเอ็ดไม่เกินนี้ผมต้องถ่างให้ได้เก้าสิบห้านะหนึ่งหนึ่งชุดอ่านี่หนึ่งชุดละ แล้วก็ชุดนี้นะ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้นะ อันนี้เป็น เอส เอส เหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ เอฟ เอช ด้วย นี่นะอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งก็ต้องถ่างเหมือนกัน เป็นคัสซีฮีโน่สามใบปัดนะ เป็นฮีโน่สามใบปัดนะฮะใครนึกภาพออกนะลองนึกภาพหัวฮีโน่ เอส สิบแปด สิงเอ่อ เอส สิบแปด นะโทษทีซูโม่อะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นหัวสามใบปัดนะฮะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนั้นนี่คือสองชุดอันนี้ก็ ทางทีมงานที่นี่กำลังทำช่วงล่างรอผมอยู่นะ ก็เดี๋ยวทำคันนี้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะมาแล้ว นะครับ ส่วนคัสซีอันนี้คัสซีสีดำนี่นะ เอ่อผมก็จะทำ ทำเป็นเอ่อ ใส่หัวชุดสีขาวนี้นั่นนะฮะ นี่นะครับ อ่าเท่ากับว่าสองชุดนี้นะ สองชุดนี้นะผมตั้งเป้าไว้ คันละหกวันนะ สองคันสิบสองวันเดี๋ยวมาดูว่าสิบสองวันนี้ จะเสร็จไหมสองคันนี้ที่อุบลนะ วันนี้วันที่สิบห้าแต่วันนี้ยังไม่ได้ทำงานนะนับวันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมตรวจสอบเหมือนเดิมนะตรวจสอบดูอะไรก่อนนะฮะอะไรขาดนะครับ ก็นะฮะอย่างที่บอกไปวันนี้เดี๋ยวตรวจสอบมาถึงแล้วประมาณบ่ายสองนะ บ่ายสองกว่า ก็เดี๋ยวจะเริ่มตรวจสอบก่อนเลยมีอะไรขาดบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยสั่งวันนี้นะที่เขาจัดของมาจากชุดนะ จากชุดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มดูตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ เอฟ ซี มีเข้ามาเที่ยวเล่นได้นะ เข้ามาได้เลยนะครับอยากกระเด้งก็เข้ามานะ แต่บอกไว้ก่อนนะเสื้อมีน้อยนะอาจจะหมดที่นี่ด้วยซ้ำ บอกไว้เลย นี่นะก็อะไรเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มบรรเลง บรรเลงเพลงล็อกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ วันนี้ดันมายาวๆแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เข้าที่พักก่อนนะเข้าที่พักก่อน นะครับก็ มาบนจัดสองหัวเลย เดี๋ยวช่างบอยจัดให้นี่ไง ดำๆแบบนี้บอกเลยเดี๋ยวจัดให้ นะ วันพรุ่งนี้รอชมคลิปนะพวกวัยรุ่นสายกระเด้งทั้งหลายนะ รออะไรนะครับชั่วโมงนี้ไม่มีคุยเขาไม่รู้เรื่องนะซีรีส์เจ็ดร้อยต้องมีนะชั่วโมงนี้ต้องมีนะครับ นะคิดถึงซีรีส์เจ็ดร้อยถึงช่างบอยนะหน้าหล่อๆอย่างนี้ แล้วอยู่กับหัวสวยๆอย่างนี้ นะ ของคู่กันแน่นอนเกิดมาเป็นของคู่กันนะฟ้าส่งผมมาเกิดแล้วให้กับ เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนี่นะครับฝากไปด้วยวัยรุ่นนะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เอ่ออย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม